มองเผินๆอาจเหมือนตู้เย็นธรรมดา แต่นมไข่ของกินอื่นๆหายไปไหนหมด ทำไมถึงมีแต่เต่าเต็มไปหมด ทีมงานของเรากำลังค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แทนที่จะมีอาหารกลับกลายเป็นเต่า พวกมันถูกแช่เอาไว้เป็นอาหารหรือเปล่าหลายประเทศในโลกโดยเฉพาะในเอเชียมีการนำเนื้อเต่ามารับประทาน รายการของเราจึงเดินทางไปที่ร้านอาหารเอเชียแห่งหนึ่ง เพื่อสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าของร้าน โอ้เออของเราไม่มีแบบนี้หรอกครับไม่เชื่อลองไปที่ตู้เย็นก็ได้ครับ เชิญดูได้เลย มาเลยครับ อย่างที่บอกแล้วครับใครจะเอาเต่าไปแช่ไว้ในตู้เย็นน่ะจริงไหมครับ ในเยอรมนีมีกฎหมายห้ามจำหน่ายเต่าครับ ผู้ใดมีสัตว์ชนิดนี้ไว้ในครอบครองถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรง บางทีสิ่งนี้อาจช่วยไขปริศนาให้กับเราได้ แน่นอนว่ามันคือเศษกระดาษ พอวางรวมกันแบบนั้นดูเหมือนรังอะไรสักอย่างหรือมันจะเป็นรังของเต่าพวกนี้กันแน่ เราจะเดินทางไปหาคำตอบกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์เลื้อยคลานในมิวนิก ที่นี่คือคลินิกสำหรับจระเข้และสัตว์เลื้อยคลาน มีสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดที่กำลังเคลื่อนไหวเพราะส่วนใหญ่เข้าสู่ช่วงจำศีลในฤดูหนาวกันหมดแล้ว ทั้งตัวดอร์เมาส์และเม่นต่างๆก็ต้องจำศีลในฤดูหนาวพวกมันจะกินจนอิ่มเต็มที่จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงนอนหลับเพื่อจำศีล แล้วเต่าจะจำศีลในตู้เย็นได้หรือไม่ คำถามนี้คงต้องยกให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านของเต่าอย่างนายสัตวแพทย์มาคุสบาวเป็นผู้ตอบครับ เออเออครับ ตู้เย็นแบบนี้มีจริงๆนะครับแต่อาจจะเล็กกว่าหน่อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตู้เย็นแบบที่ใช้ในห้องแลบของผมก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางกองผักสลัดคือกล่องหลายกล่องวางเรียงอยู่บนชั้นซึ่งมองยังไง ก็ยังดูไม่คล้ายกับรูปที่เราเตรียมมาอยู่ดี สัตว์เหล่านี้กำลังพักผ่อนเพื่อการจำศีลในฤดูหนาวนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการจำศีลคือห้าองศาเพราะถือเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสัตว์ที่จะเก็บรักษาความอบอุ่นไว้กับร่างกายช่วงการจำศีลเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจะได้รักษาและซ่อมแซมอวัยวะส่วนต่างๆที่สึกหรออีกด้วยครับ เต่าก็คือสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ต้องการการจำศีลในฤดูหนาวแต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าเต่าสามารถจำศีลในตู้เย็นได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นหรือตู้เย็นเต่าก็ต้องมีการเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อรับการจำศีล ตอนนี้สัตวแพทย์เริ่มตรวจเช็คสภาพร่างกายของเต่าแต่ละตัว ถ้าเต่าตัวไหนป่วยจะต้องแยกออกทันทีเพราะอาจเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในระหว่างการจำศีล การตรวจสภาพร่างกายของเต่าก็เหมือนกับการตรวจร่างกายทั่วๆไปแหละครับนอกจากนี้เราก็จะตรวจเลือดเพื่อให้แน่ใจว่าเต่าแต่ละตัวไม่มีการติดเชื้อพยาธิจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการค่อยๆลดแสงแล้วก็ปรับอุณหภูมิในห้องให้เย็นลงสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับเพื่อให้สัตว์ชินกับสภาพความหนาวเย็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาเต่าใส่เข้าไปใน ตู้เย็นนั่นเองนะครับ บรรดาเต่าเหล่านี้มีสภาพร่างกายสมบูรณ์ดีและพร้อมที่จะเข้ารับการจำศีลตลอดฤดูหนาวแล้ว แน่นอนครับว่าสถานที่จำศีลของมันต้องเป็นตู้เย็นแต่ไม่ใช่ตู้เย็นธรรมดาธรรมดาเพราะนี่คือตู้เย็นสำหรับการจำศีลของเต่าเหล่านี้เท่านั้น สรุปว่าเต่าสามารถจำศีลในตู้เย็นได้เหมือนกันแต่ก็ใช่ว่าภาพที่เราเห็นแบบนี้ทุกภาพจะต้องเป็นภาพจริงเสมอไปนะครับ